ครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมาสอนทำสเก็ตบอร์ดใน Build A Boat for Treasure กันนะครับ วิธีทำก็คือให้เรา วางบล็อกกาว วางบล็อกหินนะครับ ต่อไปให้เราเอา บล็อกทองมาจะเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับ บล็อกหินนี้ก็จะเอาอะไรก็ได้นะครับให้ต่อไปให้เราวางบล็อกทองผมจะเอาบล็อกทองเพราะมันจะแข็งแกร่งดีนะครับ ต่อไป ให้เราวางบล็อกทองนี้เหมือนไม้กางเป็นไม้กางเขนนะครับ ต่อไปให้เราวาง บล็อกที่มันหมุนได้นะครับ บล็อก อ่าจะ บล็อกอันนี้นะครับ ราคา ราคาประมาณ ห้าสิบโกเดี๋ยวผมซื้อให้ดูนะครับ อ่าเห็นไหมได้จริงนะครับ โอเค ต่อไปให้เราวางบล็อกอันนี้แล้วก็ไปยืนให้มัน ต่อไปให้เราไปยืนตรงบล็อกสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ ต่อไปถ้าเราบองให้มันถ้ามันตรงเสร็จปุ๊บให้เราวางบล็อกกาวเลยนะครับ ถ้าตรงเสร็จปุ๊บให้เราวางบล็อกกาว วางแบบนี้อืม วางสองชั้นนะครับ ต่อไป ให้เราวางลบบล็อกกาวข้างล่างนะครับ กดกดแล้วก็กดไปเรือ เห็นไหมนะครับมันก็บังคับได้นะครับ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมบังคับได้นะครับ โอเคเห็นไหม เห็นไหมคุณผู้ชมนี่คือวิธีการทำสเก็ตบอร์ดแต่ว่ามันจะบังคับยากนิดนึงนะครับ มันจะบังคับยากนิดนึงนะครับ ผมเริ่มบังคับคล่องแล้วนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม ผมเริ่มมาคล่องแล้วไปเลย เอาแม่กลับไปใหม่ เดี๋ยวผมไม่ได้ตังค์ โอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงพอแค่นี้นะครับถ้าอยากเล่นกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย